สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง lifewithfarang ค่ะ เมื่อคืนเพชรได้ออกไปด้านนอกมานะคะ เป็นคืนวันศุกร์ไปทางเหนือของเมืองจาการ์ตา อย่างที่ทุกคนทราบกันค่ะว่าทางเหนือมีโปรเจกต์มากมายเลย โครงการพิกหนึ่งแล้วก็พิกสองเพชรเคยไปมา สองสาม รอบในช่วงเวลากลางวันแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นครั้งแรกที่เพชรได้ไปในตอนกลางคืน ไปดูกันเลยค่ะ
Have show also. สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เพชรอยู่ไหนเนี่ย โอ้โห ดูค่ะ ว่าตอนนี้ ยืนอยู่ที่ไหนของอินโดนีเซีย มาค่ะ มาดูคำเฉลยกันค่ะ เห็นไหมคะ ด้านหน้านั่นเลย ที่นี่เป็น Indonesia Design District เพิ่งเปิดใหม่เลยค่ะ สดๆร้อนๆนี่ค่ะเพื่อนๆ
เพิ่งมาถึงได้ ห้า นาทีนะคะ มองเห็นรถบัสมาจอดเข้าไปดูกันค่ะ
ด้านหลังของเพชรนี่ค่ะ เป็นสายรถเมล์ที่วิ่งให้บริการระหว่าง Route Fresh Market นะคะ ไป โตเกียวอพาร์ตเมนต์ริเวอร์ไซด์ มีเวลารถคันแรกเริ่มตั้งแต่ตีห้าเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มีอีกสายหนึ่งนะคะ เป็นเส้นทาง Fresh Market ไป ลู มา ไม นิ พิกสอง นี่คือแผนที่ของพิกสองนะคะ ตรงนี้จะเป็นชายหาดสีขาวเบอร์ยี่สิบห้า นี่ก็คือ อาโรฮานะคะ เป็นชายหาดสีขาวที่มีร้านอาหารรวมตัวกันอยู่ที่นี่ ตอนนี้เพชรยืนอยู่ที่หมายเลขที่สิบเก้า ก็คือ Indonesia Design District ไปค่ะ ไปดูด้านในกัน
เข้ามาก้าวแรกเราก็จะเจอร้านอาหารชื่อดังของเมืองจาการ์ตานะคะ เป็นร้านอาหารที่ มีชื่อเสียงโซน อังชอมาก่อน วันนี้มาเปิดที่สาขาพิกสอง ลูกค้าแน่นร้านเลยค่ะเพื่อนๆ สไตล์ของร้านก็จะขายอาหารซีฟู้ดกุ้งหอยปูปลา
ร้านอาหารแบบว่าทำเป็นหลุมด้วยนะคะ นั่งด้านข้าง แล้วก็โต๊ะด้านบนค่ะ คนแน่น
Indonesia Design District กำลังสร้างตัวเองให้เป็นจุดหมายปลายทางแห่งใหม่ที่ใหญ่ที่สุด สถานที่นี้ประกอบไปด้วยศูนย์กลางความคิดสร้างสรรค์ การตกแต่งออกแบบรวมทั้งเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านรวมทั้ง outdoor สถานที่แห่งนี้ยังมีเฟอร์นิเจอร์สำหรับเด็กและก็กิจกรรมมากมาย outdoor ให้เด็กๆได้ร่วมกิจกรรมกันที่นี่
โอ้โห เพื่อนๆ ดูนี่สิคะ ด้านหน้านี่เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่มาเปิดใหม่ ดูดีน่าทานมากเลยค่ะ ร้านอาหารญี่ปุ่นนี้นะคะ ตั้งอยู่ตรงข้ามกับสนามเด็กเล่นเลยค่ะเพื่อนๆ ว้าว บรรยากาศแบบ โรแมนติกนะคะ พื้นทำดีมากค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เพชรก็เดินมาได้ประมาณ สิบห้า นาทีแล้วนะคะเพื่อนๆ แบบว่าบรรยากาศตอนกลางคืนโรแมนติกมาก สินค้าที่ขายส่วนใหญ่ก็จะเป็นนี่ค่ะ เครื่องนอน
บรรยากาศตกแต่งได้สวยงามนะคะ เพชรรู้สึกไปเองหรือเปล่า ได้รับความโรแมนติกด้วยแสงที่ตกแต่งทั้งหลาย นี่คือความคิดสร้างสรรค์อีกอย่างหนึ่งก็เพราะว่าย่านนี้เป็นย่านพิกหนึ่งพิกสองที่กำลังจะมีโปรเจกต์นับพันเกิดขึ้นที่นี่ และ Indonesia Design District เริ่มมาเปิดก่อนที่โครงการทั้งหลายจะสร้างเสร็จนี่คือความคิดแนวคิดสร้างสรรค์ เป็นการสร้างจินตนาการและทางเลือกใหม่ให้กับผู้บริโภคก่อนที่ตัดสินใจซื้อบ้านหรือคอนโดที่พักอาศัยในย่านนี้
ร้านข้างหลังนี่นะคะ โอ้โห คิวยาวมากค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆค่ะ ตอนนี้เพชรเดินมาเจออะไรบางอย่างแล้วค่ะ อยู่ด้านซ้ายมือนี่เอง โอ้โห Oyster Dealer ค่ะ เป็นร้าน Oyster Dealer Seafood Snack นะคะ เป็นร้านที่เพชรเพิ่งจะกินไปเมื่อสองวันก่อน วันนี้มาเปิดใหม่มีโซน outdoor ตรงนี้ค่ะ หน้ากลางเพเก้าด้านซ้ายมือนั่นเลยที่มีงานอีเวนต์ด้านซ้ายมือค่ะ
อินโดนีเซีย Design District ตั้งอยู่ห่างจากสนามบินนานาชาติซูการโนฮัตตาเพียง เจ็ด นาทีเท่านั้น ภายในพื้นที่พรีเมียมของพิกสองนี้ ได้ตั้งอยู่ใกล้กับทางเข้าโดยตรงซึ่งจะเชื่อมต่อพื้นที่กับสนามบิน ก่อสร้างเสร็จภายในปีหน้า
ตอนนี้เพชรก็ยืนอยู่ตรงจุดกลางเลยค่ะเพื่อนๆ จุดเด่นของที่นี่ก็จะเป็นบึงเป็นสระแบบนี้ละค่ะ โอ้โห ด้านล่างนี้ก็แบบสามารถนั่งได้ วู้
ที่ตั้งจุดนี้ถือเป็นที่ตั้งยุทธศาสตร์การออกแบบของอินโดนีเซีย เป็นเขตตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับธุรกิจในการเปิดโชว์รูมสำหรับผู้บริโภคใหม่ๆที่นี่เร็วๆนี้
Cash bisa?
Eh, bisa dengan debit card, cash.
อ่า
Hmm, coba sebentar aku cek. Totalnya tiga puluh, eh, thirty-three thousand.
Yes ร้านนี้ไม่รับเงินสดนะคะ แต่จะไม่มีเงินทอนนะคะ เราก็ต้องจ่ายด้วยบัตรเครดิตหรือเดบิตหรือว่าโอโวได้เลยค่ะ
No, it's the other way around. Oh, sorry. Okay.
อ่า ตอนนี้ก็สั่งน้ำมะนาวหนึ่งนะคะ แล้วก็ซูชิสาหร่ายหนึ่ง
Okay, okay. Here you go. Thank you.
ร้านน่านั่งมากเลย บรรยากาศดี เป็นโซน outdoor นะคะ โต๊ะตรงนี้น่านั่งมาก แบบว่า outdoor กับสวนต้นไม้นะ น้ำหนึ่งแก้ว แล้วก็ซูชิสาหร่ายหนึ่งอัน สามหมื่นสามพันรูเปียค่ะ กับบรรยากาศแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลาที่ต้องมีอะไรลงท้องมากแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวลองดูคำแรก อืม อร่อยอยู่นะ ได้อยู่ค่ะ ยอด อืม อืม อร่อยค่ะ บริเวณโซนนี้นะคะ ก็เหมาะอย่างยิ่งเลยสำหรับคนที่รักการออกแบบตกแต่งบ้าน หรือการมาชิลเอาท์กับครอบครัวก็เป็นอีกหนึ่งจุดทางเหนือของจาการ์ตาค่ะ ด้านหลังของเพชรนี่โล่งเลยนะคะ มีหนึ่งสิ่งเลยค่ะ พอตกดึกนิดนึงลมก็จะมาเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ ถ้ามีเสื้อหรือผ้าคลุมไหล่มาสักผืนหนึ่งสบายแน่นอนค่ะ This one is your band? This one?
Mm.
Ini?
No.
Ini?
Eh, eh,
Ini?
ah.
อ๋อ Have show also.
นี่คือบางส่วนนะคะของพิกหนึ่งพิกสองที่วันนี้เพชรได้มาเยือนในรอบกลางคืน เพราะปกติมาแต่กลางวัน เพื่อนๆมีโอกาสก็ลองแวะมาชมค่ะทางเหนือของจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซีย ขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอจนจบ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขมีแต่รอยยิ้มที่สดใสแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.